พาคุณผู้ชมไปร่วมฮอมบุญกัน โดยที่ทางเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย เปิดกิจกรรมที่ใช้ชื่อว่าฮอมบุญฮอมศรัทธาเพื่อผู้เสียชีวิตยากไร้ไร้ญาติ บริจาคโลงศพเพื่อผู้อนาถาและยากไร้ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ไปกันที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงรายครับ นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมฮอมบุญฮอมศรัทธาเพื่อผู้เสียชีวิตยากไร้ไร้ญาติ โดยสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย ร่วมกับเพจ Facebook ไมชามนะครับคณะพจน์ได้รับบริจาคโลงศพเพื่อผู้อนาถาและยากไร้ตามโครงการอิ่มบุญอิ่มความรู้ครั้งที่สามของเพจ My Time ที่ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนและผู้มีจิตศรัทธาเพื่อร่วมทำบุญและเป็นสาธารณกุศลแด่ศพผู้อนาถาและยากไร้ในจังหวัดเชียงรายโดยมีนางบุษบาบุญยลักษณ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายกิ่งกาชาดอำเภอมูลนิธิสาธารณกุศลกู้ชีพกู้ภัยรวมไปถึงตัวแทนจากอำเภอทั้ง สิบแปด อำเภอในจังหวัดเชียงรายเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับ
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายค่ะก็ได้รับบริจาคโลงศพเพื่อผู้อนาถาและยากไร้จำนวน สองร้อยสี่สิบห้า ใบนะคะมีการส่งมอบโลงศพทั้งหมดให้แก่มูลนิธิสมาคมและอาสากู้ภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายทั้ง สิบแปด อำเภอรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด แห่งเพื่อนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ค่ะทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเองค่ะท่านผู้ว่าภาสกรบุญยลักษณ์นะคะก็บอกว่ากิจกรรมนี้เป็นการสงเคราะห์ทำบุญลงศพให้กับศพอนาถาศพยากไร้ศพไร้ญาติเพื่อบรรเทาทุกข์ให้แก่ญาติผู้เสียชีวิตนอกจากนี้เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายอยู่ระหว่างการดำเนินกิจกรรมเพื่อต่อยอดกิจกรรมการรับมอบบริจาคโลงศพโดยร่วมกับเรือนจำจังหวัดเชียงรายให้ผู้ต้องขังทำการต่อโลงศพซึ่งจะเป็นการช่วยสร้างรายได้ให้แก่ผู้ต้องขังอีกทางหนึ่งค่ะ
ก็เป็นการช่วยเหลือกันในหลายมิ